Shiba Inu เผาเหรียญเกินมูลค่าตลาดของ MATIC ด้วยมูลค่าโทเค็นที่ถูกทำลายถึง 4,000 ล้านดอลลาร์ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่การเผาไหม้ครั้งใหญ่นี้ไม่สามารถช่วยให้ราคาของชิบะพุ่งสูงขึ้นได้ เกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กับสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่อง Hyena รายการข่าวสารด้านการลงทุนบนโลก cryptocurrency รายการที่เปิดพื้นที่สุดกาวให้นักลงทุนทุกวัยได้แลกเปลี่ยนความรู้และแสดงความคิดเห็นกันได้แบบอิสระ จำนวนเหรียญที่ถูกเผาบนเครือข่ายของ Shiba Inu นั้นเกือบเกินมูลค่ารวมของ MATIC โดยมีมูลค่าโทเค็นมากกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์ที่ถูกทำลายตั้งแต่เปิดใช้กลไกนี้ ตามรายงานของ Shiba Burn Tracker ตามที่ตัวติดตามการ burn แนะนำเครือข่ายกว่า 410 ล้านล้านโทเค็นถูกเผาได้สำเร็จด้วยความช่วยเหลือจากธุรกิจและหน่วยงานต่างๆ ที่ใช้โทเค็นนักพัฒนาได้ออกแบบกลไกการ burn ชิบะเพื่อสร้างการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องสำหรับราคาโทเค็นที่ควรเพิ่มขึ้นพร้อมกับอุปทานที่ลดลง เนื่องจากกลไกการเผาไหม้ถูกนำมาใช้เมื่อหลายเดือนก่อนมูลค่ารวมของเหรียญที่ถูกเผาควรจะสูงขึ้นทำให้อุปทานของ Shiba Inu ที่ถูกเผานั้นมากกว่าเหรียญ MATIC UNI และแม้แต่ไลท์คอย แต่ความเป็นจริงแล้วมูลค่าที่แท้จริงของเหรียญที่ถูกเผานั้นต่ำกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์อย่างมีวินัยสำคัญ เนื่องจากพิจารณาจากการขาดสภาพคล่องที่สามารถดูดซับชิบะปริมาณมหาศาลดังกล่าวได้ตามสมมติฐานการฉีดโทเค็น Shiba Inu จำนวน 410 ล้านล้านในตลาดน่าจะผลักดันราคาของโทเค็นให้เกือบเป็นศูนย์ ส่งผลให้มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดลดลง สาเหตุหลักเบื้องหลังความไร้ประสิทธิภาพของกลไกการเผาไหม้ของ Shiba Inu นั้น เชื่อมโยงกับปริมาณเงินทุนที่มากเกินไปที่ถือโดยนักลงทุนรายย่อย ซึ่งมักจะให้แรงกดดันในการขายมากพอที่จะละเลยการเติบโตทั้งหมดที่ Shiba Inu ได้รับจากเหตุการณ์การเผาไหม้อย่างต่อเนื่อง โชคดีที่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างประสบความสำเร็จสำหรับมีมโทเค็นเนื่องจากได้รับมากกว่า 25% ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา น่าเสียดายที่ผู้ค้าและนักลงทุนชิบะไม่สามารถผลักดันราคาโทเค็นให้สูงกว่าค่าเฉลี่ยที่ 50 วันได้ และในปัจจุบันราคาของเหรียญ Shiba Inu นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 102101 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในฝั่งทิศทางราคาของเหรียญ MATIC นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 0.4719 ต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนหรือผู้รู้ท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ